สวัสดีครับ วันนี้จะมาแจกสูตรชาเขียวนมสดเย็นให้ดูกันนะครับ มีส่วนผสมและทำยังไงมาดูวิธีทำกันเลยครับ ก่อนอื่นเราเตรียมก้านชงกาแฟมานะครับ หลังจากนั้นตักเกล็ดชาเขียวลงใส่ก้านชงกาแฟนะครับ เกล็ดชาเขียวนี้เราตักใส่ไป 14 กรัมนะครับ เราใช้เป็นเกล็ดชาเขียวแท้นะครับ หลังจากนั้นเรามากรองหรือว่าสกัดเอาน้ำชาเขียวแบบเข้มข้นสกัดจากเครื่องชงกาแฟนะครับ น้ำชาเขียวนี้เราสกัดออกมา 2 ออนซ์ สกัดแบบเข้มข้นนะครับ หลังจากได้น้ำชาเขียวมาเสร็จเรียบร้อย เราก็มาเริ่มปรุงเลยนะครับ ก่อนอื่นเราใส่น้ำตาลทรายแดงนะครับ น้ำตาลทรายแดงนี้เราใส่ไป 1 ช้อนโต๊ะนะครับ แล้วก็ตามด้วยครีมเทียม 1 ช้อนโต๊ะ แล้วก็ผงนมอีก 1 ช้อนโต๊ะนะครับ ใส่ลงไปในแก้วน้ำชาของเราเลยนะครับ วันนี้เราใช้เป็นสูตรเข้มข้นสูตรแก้ว 22 ออนซ์นะครับ สำหรับเมนูชาเขียวนมสดเย็นนะครับทุกคน หลังจากนั้นก็คนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันนะครับ หรือว่าให้ครีมเทียมน้ำตาลของเราละลายนะครับ อันนี้คือเมนูชาเขียวนมสดเย็นสูตรเข้มข้นสูตรแก้ว 22 ออนซ์นะครับทุกคน สูตรนี้หรือว่าเมนูนี้ท่านสามารถทำตามหรือว่านำไปปรับใช้ได้นะครับ ทำไม่ง่ายนะครับ หลังจากนั้นเรามาปรุงเพิ่มด้วยนมข้นหวานนะครับ นมข้นหวานนี้เราใส่ไป 30 ml นะครับ ถ้าท่านไหนที่ชอบหวานมากหรือว่าหวานน้อยก็ลดหรือว่าเพิ่มได้นะครับ ในส่วนของนมข้นหวานนะครับ ใส่ลงไปในแก้วน้ำชาของเราเลยนะครับ แล้วก็ตามด้วยนมจืดคาร์เนชั่นนะครับ นมจืดคาร์เนชั่นนี้เราใส่ไป 30 ml นะครับ ใส่ลงไปเลยนะครับ หลังจากปรุงเสร็จเรียบร้อยปริมาณสุทธิก็จะอยู่ที่ 6 ออนซ์นะครับ สำหรับเมนูชาเขียวสูตรนี้หรือว่าแก้วนี้นะครับ หลังจากนั้นก็คนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันนะครับ แล้วก็เตรียมน้ำแข็งมาเลยนะครับ น้ำแข็งนี้เราตักให้เต็มแก้ว 22 ออนซ์เลยนะครับ แล้วก็เทน้ำชาเขียวของเราลงไปในแก้วน้ำแข็งเลยนะครับ ก่อนเทเรากรองก่อนนะครับ เพื่อไม่ให้เศษของชาหรือว่าเกล็ดของชาลงไปในแก้วนะครับ เห็นไหมครับ สีสวยน่ากินมากๆเลยครับทุกคน สูตรนี้หรือว่าเมนูนี้ท่านสามารถทำตามหรือนำไปปรับใช้ได้นะครับ ทำไม่ง่ายนะครับ สอนทำแบบละเอียดเลยนะครับ ดูคลิปจบนี้ท่านสามารถทำตามได้เลยนะครับ หลังจากนั้นเรามาท็อปฟองนมนะครับ ฟองนมที่เราสตรีมร้อนนะครับ แต่ว่าไม่ต้องร้อนมาก สตรีมให้อุ่นๆนะครับ ให้ขึ้นฟองหนานุ่มนะครับ หลังจากนั้นตักฟองนมใส่เลยนะครับ เห็นไหมครับ สีสวยน่ากินมากๆ หอมๆเลยครับ เหมาะกับอากาศร้อนๆบ้านเรามากเลยครับ เข้มข้นมากๆเลยครับทุกคน สามารถทำตามหรือนำไปปรับใช้ได้นะครับ สูตรนี้หรือว่าเมนูนี้นะครับ กับเมนูชาเขียวนมสดเย็นสูตรแก้ว 22 ออนซ์นะครับ หลังจากนั้นเราก็มาท็อปด้วยผงมัทฉะ หรือว่าโรยด้วยผงมัทฉะตกแต่งให้สวยงาม หรือว่าตกแต่งให้น่ากินนะครับ โรยลงไปให้ทั่วเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟเลยนะครับ กับเมนูชาเขียวนมสดเย็นสูตรเข้มข้นสูตรแก้ว 22 ออนซ์นะครับ สูตรนี้สามารถทำตามได้นะครับ